สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ วันที่ 1นะครับ เดือน กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็หาคลิปให้ พี่น้องเพื่อนๆได้ชมนะฮะวันนี้ไม่มีคลิปไหนฮะ เป็นคลิปเกี่ยวหญ้านะครับ พากันลงแขกนะครับ เกี่ยวหญ้ากับไป นานะฮะ เป็นเจ้าของของใครไม่รู้นะครับ ผ่านมาเห็นก็ เลยมาถ่าย ให้ เพื่อนๆพี่น้องได้ชมกันนะฮะ อันนี้กลับบ้านเป็นบางส่วนแล้วครับ ที่เหลืออยู่ก็ยัง แกยัง ไม่ได้พอนะครับ ก็เลย ได้เกี่ยวต่อนะครับ อันนี้เป็นชาวบ้านละแวกนี้นะฮะบ้านของหมู่ 7นะครับ บ้านหนองขามนะฮะ สวัสดีครับตา เอาหันหน้าออกอีก <laughs> ดูครับผม นี่เป็นตานะครับนี่ เนี่ยเห็นแกผมขาวอย่างเงี้ย <laughs> ตัดเกือบเสร็จแล้วครับผมตัดเกือบเสร็จแล้ว ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะ พี่น้องก็เยอะกว่านี้ครับ นี่ฮะอันนี้ตัดเรียบร้อย ก็ทำไมต้องตัดนะครับ หญ้าในนามันเยอะนะครับ ตัดออกแล้วก็จะใส่ปุ๋ยฮะใส่ปุ๋ย จะใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยข้าวมันจะขึ้นมาก็ ถ้ามีน้ำก็ อัดน้ำแช่เอาไว้ แล้วก็มาเฉพาะข้าวก็ทำให้ข้าวสวยงามนะฮะ เดี๋ยวไปดู คนตัดหญ้าก่อนครับ วันนี้ลงนาครับลงนา นี่ตานะครับตาโคกวัดครับตาโคกวัด <laughs> เอาสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม น้ำกำลังดีนะครับถ้า มันออกยอด ยาวกว่านี้ก็ได้มีน้ำอัดไว้เยอะๆแล้วก็ใส่ปุ๋ย ทีนี้ก็มาเฉพาะข้าว <laughs> เนี่ยรา โอ้นาย <laughs> นายบ้านของบ้านเองครับ ลุยครับลุยลุยลุย เกือบตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาทางน้ำพ่นน้ำทวนเนื้อเนี้ยทวน <laughs> ก็หาคลิปไอ้ อย่างนี้นะครับช่วงนี้ไม่มี หนังให้ชมครับก็ลุยท้องไร่ท้องนานะครับ
เนี่ยปลา
โน่ อันนี้ตายายครับตายาย กำลัง ตัดอยู่นะครับ ยายสวัสดีครับยาย
ครับ
มาช่องวินัยสุทธิ เดินมาจมไทยมาพึกเลยอ่ะตากเวดตากเวด เอาเลื่อนเวดเวด โอ้ยย่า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  <laughs> กันเองนะครับกันเอง <laughs> เอากันเองกันเอง โอ้โห งานนี้เขาจะบอกอะไรยังไงเนาะแต่งตัวยังไงก็ไอ้งานเลย <laughs> ดูวิธีการครับ ตัดยอดข้าวเดี๋ยวมีหญ้าเยอะก็เอาไป ให้วัวควายนะครับได้กินนะฮะ แต่ปีนี้ ก็ทางวัวควายก็เป็นโรคนะครับผม เป็นโรคอะไร lumpy skin ส่วนมากจะเป็นกับไอ้วัวนะครับเยอะตายก็เยอะนะครับผม เอาลุยตาลุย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  เอาขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> เกือบเสร็จแล้วนะครับเกือบเสร็จแล้ว ตัดกองเอาไว้แล้วก็ เอาขึ้นไป เบรกไปบนรถนะครับรถใครรถมันนะฮะ ขอให้ชมคลิปยาวๆนะครับผมทางโน้นก็มีนะฮะ แกไม่พูดไม่จานะครับแกก็ตัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดู วิธีการตัดนะฮะ คุยไม่ได้ครับ ว่าวบ่ได้ กำลังทำงาน ก็เมื่อวานฝน แรงนะครับโอ้กระจายกระจายเดี๋ยวดูกระจาย <laughs> เมื่อวานฝนแรงนะครับ2 วันแล้วตกติดต่อกันแถวแถวสวายจีนะครับ น้ำตรงนี้ น้ำมันอยู่ดีนะครับนาแปลงนี้นะครับ ก็มาจากโรงเรียนนะฮะโรงเรียนเบญจคามวิทยา เขตพื้นที่ของ บ้านหนองปลือนะฮะ แถวแถวบ้านหนองขาม หลายหลายหมู่บ้านอยู่นะครับกับโรงเรียนเบญจคามผมก็เรียนอยู่นี่แหละครับ โอ้มีน้ำ เหมือนกับเขาครับดูครับนี่ ตัดเกือบเสร็จแล้ว อีกท่านหนึ่งครับอาจารย์มด แกเลี้ยงวัวนะครับวัวแกก็เยอะเหมือนกันนะฮะ เกือบเสร็จแล้ว โอ้หนุตกหลุม คนเก็บก็เก็บตามนะครับตัดเสร็จคนตัดก็ตัดไป นี่ก็เหลืออยู่ บางท่านที่ยังไม่ไปนะครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะเห็น ว่ามีพี่น้องหลายคนนะครับที่มาตัด เจ้าของเขาอนุญาตให้ตัดก็ ตัดนะครับ เพราะวัวควายต้อง มีหญ้าให้กินนะฮะทุกวัน ในการเลี้ยงดูแล ต้องป้อน หญ้าให้ วัวควายกินนะครับผม ย้อนแสงนะครับ อันนี้พี่บ้านมะค่านะครับชื่อพี่ดำนะ หรือ Facebook แกขมเมาเมนะครับเมาโกนเม เนี่ยเต้บองนี่แม่นแล้วแม่นแล้วนี่ยาสุดๆเนี่ย เอาไปเลยครับ บ้านพอเฮ้ย พอเนาะ มา pick up นี่ โอ้เคยใต้เอามา pick up <laughs> คุยกันครับ ภาษาพื้นบ้านนะครับอีสานใต้ ก็ได้หมดแล้วครับได้ตัด เกือบทุกคนได้ทุกคนนะครับบางส่วนก็ไปแล้ว อีกบางส่วนก็ยังไม่พอก็ยังตัดต่อนะฮะ ก็ตัดให้วัวให้ควายครับวันชนวันนะฮะต้องหาหญ้าให้วัวควายได้กินกัน
จำแต่จ้อน้องนี่หนึ่งเวียงตราหรอ
ตรา โอ้บาท แต่บานเคย <laughs> ไอ้เคย โอ้
วันจูเลย
เอ้ วันเว้งเลย
รถร้านกันกันนี่เฮ้ยว่าฟรีเลย
<laughs> ดูผู้คนก่อน
วีโว
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆพี่น้องมาชมนะครับ เกี่ยวตัดหญ้า ในนาข้าวนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
รูปบ้านตู้มันเนาะ รถเก็บการเขาเลยการ